อันนี้นั่นไปก่อนนะ นี่
อาจารย์บอกว่าแฝดอะไม่ใช่เหรอ
ได้8นะ
อันนี้คือต้นเหรอคะ
เอาเท่าไหร่คะเนี่ย นี่คือส่วนต้นนะคะ1
ต่อไว้แฝด
2 3 4 5 6 7 8นะอารยานะคะแต่นี้เราจะทำแถวบนก่อนหรือแถวล่างก่อนก็ได้ แถวนี้8จดไว้นะคะและแถวนี้อีก3นะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะลงนะคะอันนี้อีก3นะ
ค่ะ
อันนี้อีก3และอีกช่องสี่เหลี่ยมนี้ที่หลังนะคะ อันนี้3และอันนี้ก็3
ไม่เป็นไรอาจารย์ถ่าย
633
นะ
อาจารย์
อันนี้นั่นไปไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณไปจัดเอานะ
งวดนี้ 63
เดี๋ยวไปจัด
พอ 3 ปุ๊บ
เอาเอง
อาจารย์ใช้นั่นให้
อันนี้4นะ4 8 3 4 3นะ8 3 4 3นะคะ8
อ้าวงวดนี้พี่น้อง
3อันนี้4นะ
100 คูณ100
และอันนี้
8 3 4 3
3นะคะข้างบน 10 นี่ 10 20 28นะ
3 4 3
3
8 3 4 3และอันนี้หนูลงให้เฉยๆเดี๋ยวเจ๊ไปจัดเอา
ไปจัดเปรียบเอา
นะไปจัดเอาเอง
ไปจัดอย่าให้มัน
นะคะแล้วเราไปจัดเราอยากจะเปลี่ยนอันไหนนะเราก็เปลี่ยนทำตั้งแต่แถวนี้นะ
แถวกลาง
แถวกลาง
เริ่มทำแถวกลาง
เวลาทำแถวกลางนะคะเราก็หยิบอันนี้มานะ
ประกบ
เริ่มทำแถวกลางก่อน
ความแล้วก็เย็บ
สอยนอก
สอยนอก
สอยนอกแล้วก็มาสอยใน
สอยใน
นะอันนี้นอกอันนี้ในนะพอนั่นเสร็จแล้วเราก็พอได้นี้ปุ๊บแล้วอันนี้ก็ ทำไปงี้
สอยนอกสอยในจนกว่าจะ
สอย
นอกในเหมือน
เป็น
นอกสอยใน
กัน
มาลักษณะอย่างนี้
พอ ได้เสร็จนี้ปุ๊บเราก็มาต่อชิ้นนี้ต่อแถวนี้
สอยนอกสอยใน
แล้วก็ต่อแถวนี้ต่อแถวนี้เสร็จแล้วถึงมาประกอบเอาอันนี้ติดอันนี้อันนี้ติดอันนี้นะ
ง่ายนะเนี่ยถูกเนี่ย
แล้ว
ค่ะ
อ๋อก็คือ
8 3 4
ก็ชิ้น
ทำเป็นแถว
3
นี้
ก่อน
มันนอกเย็บในใช้เวลานะเนี่ย
จ้า อันนี้นะคะมันใช้เวลาใส่นอกใส่ในนะอันนี้ลงนี้นะ
สี่เหลี่ยมนะคะ
พอเวลาเราทำนี่เสร็จแล้วเราอันนี้มาใส่ทีหลังนะนี่
สี่เหลี่ยมที่หลังก็ได้
ใส่ตรงนี้
เสร็จก่อนใส่เหลี่ยม
นะคะ
อ่ะพรุ่งนี้ส่ง
ใส่นอกใส่ในนะ